กรมการท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวรวบชาวจีนที่ทำหน้าที่ไกด์เถื่อนกลางท่าเรือพัทยาแล้วก็พบบริษัทไทยเนี่ยมีเอี่ยวให้ต่างชาตินำเที่ยวแทนนะครับสอบผิดกฎหมายหลายกระทงเดินหน้ากวาดล้างไกด์เถื่อนทำลายภาพลักษณ์ของประเทศครับ กรมการท่องเที่ยวร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวภายใต้การอำนวยการของนายจตุรนต์ ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยวและพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้นำทีมจับกุมชาวต่างชาติที่สวมรอยเป็นมัคคุเทศก์บริเวณท่าเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาครับ ผู้ต้องหาได้เป็นชายชาวจีนชื่อมิสเตอร์เจิ้งถูกจับได้นะครับในในขณะที่พานักท่องเที่ยว สิบสี่ รายขึ้นรถโดยสารโดยไม่มีไกด์ไทยร่วมทีมตรวจสอบพบว่าไม่มีใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยด้วย โดยอาชีพมัคคุเทศก์ถือเป็นอาชีพต้องห้ามนะครับสำหรับคนต่างด้าว การตรวจสอบเพิ่มเติมยังพบอีกว่าบริษัททัวร์ที่เกี่ยวข้องได้ระบุชื่อมัคคุเทศก์ไทยคือนางสาวมนเป็นผู้รับผิดชอบในใบสั่งงานแต่กลับไม่พบตัวนางสาวมนคนนี้ในที่เกิดเหตุต่อมานางสาวมนนะครับเดินทางมาแสดงตนที่สภ.เมืองพัทยาและถูกแจ้งข้อหายินยอมให้บุคคลอื่นทำหน้าที่มัคคุเทศก์แทนตนซึ่งเป็นความผิดตามพรบธุรกิจนำเที่ยวเจ้าที่ได้แจ้งข้อหาแก่ผู้ต้องหาชาวจีนในสองข้อหานะครับก็คือทำหน้าที่มัคคุเทศก์โดยไม่มีใบอนุญาตและเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต การจับกุมครั้งนี้ครับสะท้อนถึงความจริงจังในการปราบปรามไกด์เถื่อนชาวต่างชาติครับซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพของคนไทยและก็ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยโดยกรมการท่องเที่ยวและตำรวจท่องเที่ยวจะเดินหน้าเข้มงวดครับและก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดอย่างต่อเนื่อง